ตอนนี้ลุงแดงอยู่ที่ อนุสรณ์สถานพระศรีสุริโยทัยนะครับ พาเที่ยวชมนะฮะ นี่ครับ สวยงามครับ พาชมด้านนี้ครับ เข้ามาใกล้เลยนะฮะ มีพระราชานุสาวรีย์ สร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีสุริโยทัยฮะ ผู้ทรงองอาจกล้าหาญสละ พระชนชีพถวายเป็น ราชพลีปกป้อง จอม พระไทยฮะ ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ นี่ก็มองออกไปด้านหน้าฮะ ทุ่งมะขามหย่อง รอบๆจะเป็นสวนน้ำนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ